มนพร เจริญศรีฮะ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันมนพร เจริญศรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนม พรรคเพื่อไทย วันนี้ดิฉันมีเรื่องที่จะหารือต่อท่านประธานสองเรื่องค่ะ เรื่องแรกดิฉันได้รับคำร้องจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาหัวบ่อ นางทัศนีสิริพงศ์ด้วยคำร้องของพี่น้องประชาชนว่าถนนเส้นทางทางหลวงชนบท สายบ้านนาหัวบ่อ ตำบลโพนจานขณะนี้เส้นทางดังกล่าวทางหลวงชนบทยังไม่ไปซ่อมแซมแต่อย่างใด สืบเนื่องมาจากในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา ถนนเส้นนี้ไม่สามารถสัญจรไปมาได้ ชาวบ้านก็เอาต้นกล้าข้าวไปปลูกนะคะ แล้วก็ให้เห็นถึงความอัปยศของถนนเส้นทางนี้ ทางหลวงชนบทจังหวัดนครพนมก็ไปรับปากกับชาวบ้านว่าจะจัดสรรงบประมาณให้ไปเป็นถนนลาดยาง แต่ปรากฏว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขณะนี้ยังไม่ไปซ่อมแซมแต่อย่างใดจึงร้องขอมาทางประธานผ่านไปถึงรัฐมนตรีที่กำกับดูแล ชาวบ้านชนบทจะไปมีความต้องการอะไรมากไปกว่า ถนนดีไฟสว่าง และข้อสำคัญก็คือรัฐบาลดีที่มาจากการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยของพี่น้องประชาชนนั่นคือรัฐบาลพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ เรื่องที่สองค่ะ ฉันได้รับคำร้องจากชาวบ้านนาผักนาผักขมนะคะ หมู่เก้าตำบลนาหัวบ่อ ว่าในวันอาทิตย์ที่สิบที่ผ่านมาเวลาประมาณตีสาม ได้เกิดเพลิงไหม้ และก็เพลิงไหม้นี้นะคะได้ทำลายความเสียหายหลังคาจำนวนพี่น้องประชาชนจำนวนหลังคาเรือน ประเมินความเสียหายประมาณ สี่ล้านสองแสนแปดหมื่น บาท ตำรวจวิทยากรได้ตั้งสมมติฐานหรือว่าสันนิษฐานออกมาว่าเกิดจากหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด เพราะว่าช่วงประมาณตีสามขณะที่หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดนั้น ได้เกิดเพลิงไหม้ไปพร้อมๆกันทั้งหกหลัง แล้วก็หม้อแปลงดังกล่าวใช้งานมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ทั้งๆที่จำนวนหลังคาเรือนนั้นได้ขยายหลังคาเรือนออกไปเป็นจำนวนมาก เมื่อความเสียหายเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาประชาชนอย่างนี้แล้ว ดิฉันไม่เคยเห็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ออกไปดูแลปัญหาของพี่น้องประชาชน แม้กระทั่งจะไปถามทุกสุขของพี่น้องประชาชนว่าได้รับความเสียหายอย่างไร เข็มเล่มเดียวก็ไม่รับการดูแลค่ะท่านประธาน ฝากท่านประธานได้ฝากไปถึงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องว่าหามาตรการจะให้ความช่วยเหลือแก่พี่น้องประชาชนในเกิดในกรณีที่เกิดเหตุการณ์นี้อย่างไรต่อไปขอบคุณค่ะ
ท่านอลงกรณ์